เรื่องเล่าจากอดีต อเมริกาตอนที่ 4 ผมจับรถไฟไปเมืองฟิลาเดลเฟีย ซึ่งต่อไปนี้จะเรียกชื่อย่อว่าฟิลล่า ผมถึงเมื่อเวลาเกือบ 5 โมงเย็น คงจะจำกันได้ว่าที่ผมต้องมาฟิลล่าก่อนกำหนด ด้วยอุบัติเหตุทางเศรษฐกิจของตัวผมเอง ตามตารางเดิมผมจะต้องมาถึง และเข้าพักที่โรงเรียน Overbrook School for the Blind ในวันอาทิตย์ แต่ผมก็มาถึงวันเสาร์ วงเล็บก่อนกำหนด1วัน ผมโทรไปที่เบอร์โรงเรียนแต่ไม่มีใครรับสายเพราะเป็นวันหยุด ผมจึงเรียกแท็กซี่คันที่ใกล้ที่สุด คนขับรถเป็นแอฟริกันอเมริกันหรือคนดำ เขาบอกว่ารู้จักโรงเรียนคิด$7 15 นาทีก็ถึง รถไม่ติด รถเข้าประตูหน้าไม่ได้จึงจอดหน้าโรงเรียน ผมจะลงไปติดต่อแม่บ้าน คนขับก็ไม่ยอมจะบริการเอง แล้วก็ลงไปถามได้ความว่าไม่มีใครอยู่ ผมก็บอกว่าจะลงไปติดต่อเอง ก็ไม่รู้ว่าเขาหวังดีหรือรู้ดีกันแน่ ไม่ยอมให้ผมลงไปท่าเดียว ผมกลัวว่าจะเสียเวลาหากินของเขา แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของคนขับรถแท็กซี่ เขาก็ถามว่านอกจากแม่บ้านยังรู้จักใครอีก ผมก็เฉยเสีย เมื่อเขาลงไปถามแล้ว กลับมานั่งประจำที่คนขับ เขาก็ไม่ฟังอีราค่าอีรมใดๆทั้งนั้นออกรถทันที ผมถามว่าจะไปไหน ไปบ้านผู้อำนวยการสิครับ เสร็จละอีกคราวนี้ ฝรั่งเขาถือมาก จะไม่ทำงานวันหยุด และผมดันมาผิดวันเสียด้วย ท่านคงจะบริพาทผมจนเสียผู้เสียคนกันใหญ่แน่ๆ อย่าห้ามคนขับเสียให้ยากเลย เขาไม่มีวันฟังผมหรอก คงนึกว่าผมไม่รู้เรื่องอะไร ปัญญาอ่อนละกระมัง เขาขับวนไปวนมาในที่สุดก็หาบ้านท่านผู้อำนวยการพบ ค่อยโล่งใจหน่อย เขากลับมาแล้วบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลย อยากจะสมน้ำหน้า แต่ก็เห็นกับความอาทรของเขา จึงบอกให้เขากลับไปที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ผมจะพาคุณไปที่สถานีตำรวจดีกว่านะ ชักจะไปกันใหญ่แล้ว ผมจึงประท้วงทันที และก็กำลังจะมืดค่ำแล้วด้วย ผมจึงออกคำสั่งให้พาผมไปที่โรงเรียน พอถึงผมก็ไม่ฟังอะไรอีกแล้ว ผมลงและเข้าไปในโรงเรียนเลย วงเล็บเคยมาแล้วเมื่อ7 ปีก่อนยังจำสถานที่ได้ดี พบกับอาสาสมัครคนหนึ่ง จึงขอให้เขาพาไปพบแม่บ้าน พอพบแล้ว ผมก็สั่งให้คนขับรถไปได้ โดยให้เงินเขา$10 เขาไม่เอา ยืนยันจะรับเพียง$7ตามที่ได้ตกลงกันไว้ ผมบอกว่าเป็นทิป เขาก็ไม่ยอมรับ ผมทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่แล้ว ผู้โดยสารปลอดภัยก็พอใจแล้ว ผมซึ้งใจกับเขามากเลย คนดียังมีอยู่ทั่วไปในโลกนี้ เรื่องเล่าจากอดีต อเมริกาตอนที่ 5 เมื่อผมได้ลงจากแท็กซี่แล้วก็พอดีพบกับอาสาสมัครคนหนึ่ง จึงขอให้เขาพาไปพบกับแม่บ้าน เธอชื่อมิสอาร์ วงเล็บที่นั้นนิยมใช้อักษรตัวแรกของนามสกุล เช่น คุณวีระแมนนามสกุลนิยมพล เขาก็จะเรียกว่ามิสเตอร์เอ็น เราจึงไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามที่แท้จริงของเธอ พอพบกันเธอก็ถามผมว่า ฉันได้รับคำสั่งให้ต้อนรับคุณในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่หรือจ๊ะ ผมจึงได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้านเศรษฐกิจของผมให้เธอฟังทั้งหมด ได้ผลดีมาก โดยแสดงความเห็นใจผมเป็นที่สุด แต่เธอก็บอกผมว่าทำยังไงดีล่ะ ลูกกุญแจอพาร์ตเมนต์ก็อยู่กับคุณครูใหญ่เสียด้วย ซึ่งท่านก็จะมาโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ ทางเราได้จัดเตรียมสถานที่ต้อนรับคุณเป็นพิเศษไว้อย่างเต็มที่ทีเดียวล่ะ แล้วเธอก็พูดสัพยอกผมอีกต่อไปว่า คืนนี้ คุณคงต้องนอนกับฉันเสียแล้วล่ะกระมัง ลองคำนวณอายุของเธอดูแล้วประมาณ 50-60 ปีเห็นจะได้ ก็เลยไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงเอาแต่หัวเราะหึหึอย่างผู้เคร่งครัดในขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างยิ่ง เธอก็คงพอรู้สึกตัวเหมือนกันจึงพูดอย่างเอาจริงเอาจังต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นไม่รู้ว่าคุณจะรังเกียจหรือไม่ ถ้าจะจัดให้นอนในหอพักร่วมกับเด็กนักเรียนจนกว่าจะได้ลูกกุญแจอพาร์ตเมนต์ในวันพรุ่งนี้ ผมรีบตอบรับทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดเลย เขาเห็นว่าผมเหนื่อยเต็มทีและเพลียเหลือเกินแล้ว ก็พาผมไปยังห้องอาหาร ดื่มกาแฟ ดื่มซุป กินกับขนมปังกรอบ จึงค่อยมีกำลังวังชาขึ้นมาบ้าง เสร็จแล้วก็พาไปห้องพักที่นอนร่วมกับเด็กๆ เมื่อผมอาบน้ำเสร็จก็มีคนมาบอกว่าคุณครูใหญ่มาที่โรงเรียนแล้ว และกำลังรอผมอยู่ พอพบกับท่านก็ได้ถามถึงสารทุกข์สุขดิบ รวมถึงเหตุผลที่มาก่อนกำหนด ผมก็พูดเหมือนเปิดเทปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ท่านฟังไปพยักหน้างึกๆ แล้วก็มอบลูกกุญแจ ลิฟต์และอพาร์ตเมนต์ให้กับผมทันที ทางโรงเรียนโอเวอร์บรุกได้จัดห้องพักให้ผมอย่างสมเกียรติของตัวแทน Bangkok School for the Blind Thailand แต่พูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าเขาจัดให้เกินเกียรติยศของผู้พเนจรอย่างผมเสียอีก เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของสถาบันและประเทศชาติ ก็ได้แต่คำนับรับลูกกุญแจบ้าน กุญแจเมือง เกียรติยศเอาไว้พลางกล่าวว่า ขอบพระคุณมากขอรับกระผมในนามของตัวแทนของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ซาบซึ้งใจมากในการต้อนรับของท่านครับ จะไม่ให้ผมพอใจได้ยังไงไหวแล้วครับเพราะว่าดีกว่าห้องพักใน Gramercy Park Hotel นิวยอร์กที่เสียเงินคืนละ 94 ดอลลาร์อย่างเทียบกันไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะครับที่นี่ห้องพักของเขาปูลาดด้วยพรมแดงเตียงใหญ่ขนาด queen size กว้างขวางผ้าปูที่นอนก็สะอาดที่นอนก็นุ่มนิ่มและสูงที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากทุกสิ่งทุกอย่างจะสะอาดมากแล้วห้องน้ำก็ใหญ่โตเพียบพร้อมด้วยเครื่องสุขภัณฑ์นานาประการเฟอร์นิเจอร์ก็หรูหราประกอบไปด้วยโต๊ะเขียนหนังสือตัวใหญ่เตียงมุมห้องโทรศัพท์ตู้เย็นขนาด 5 คิวภายในมีน้ำผลไม้ช็อกโกแลตขนมปังไส้กรอกแฮมและมีกาต้มกาแฟสรุปว่าเพียบไม่ต้องลงไปไหนเลยได้ประมาณ1สัปดาห์ก็ยังไหวควานไปพบกระป๋องคิดว่าโค้กเปิดออกมากลายเป็นเบียร์ ช่างวิเศษอะไรเช่นนี้วงเล็บพรางรำพึงดังๆไปดื่มไปยังมีถั่วมัน และของกรอบให้กินแกล้มอีกหลายอย่างจัดได้ว่าผมได้มาพักอย่างราชาหรือที่เขาเรียกกันว่ามาเยี่ยมวิมานนั่นแหละครับ ปรากฏว่าทั้งห้องนี้มีผมพักอยู่ชีวิตเดียวในตึกนี้จริงๆผมเหนื่อยมากบวกกับเบียร์อีก4กระป๋องทำให้ผมหลับเป็นตายไม่รู้สึกรู้สม มาสะดุ้งตื่นเอาเมื่อแว่วเสียงอะไรก็ไม่รู้ได้เอาเป็นว่าผมจะพยายามถ่ายทอดเสียงออกมาให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้อ่านแล้วผสมเอาเองก็แล้วกัน หือ อูฮูอูอูครูครูอาหึมอาหึม ซ้ำอยู่ที่คำว่าครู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 อยู่เป็นนานและซ้ำบ่อยมากไม่น่าเชื่อเลยเพราะมันเพิ่งจะเป็นเวลาเที่ยงคืนเท่านั้นที่จริงผมก็ไม่เคยถูกผีหลอกและก็คิดว่าเป็นคนไม่กลัวผีแต่ความวังเวงและรู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวร่วมกับเสียงประหลาดที่แปลไม่ออกหาต้นเสียงก็ไม่พบมันก็รู้สึกสยองจึงไม่รออะไรอีกแล้วก่อนนอนผมใส่กางเกงขาสั้นอยู่แล้วก็เลยรีบคว้ากุญแจตะลีตะลานรีบลงมาอย่างห้องนั่งเล่นของเด็กๆก็พบว่าแม่บ้านยังอยู่ที่นั่นไอ้ครั้นจะเล่าเรื่องเสียงประหลาดก็อายเต็มทีเอ้า ไม่พักผ่อนหรือ จึงกล้อมแกล้มบอกไปว่ายังไม่ง่วงเลยครับผมนอนไม่หลับยังมีคนนั่งคุยกันอยู่อีกสัก 5-6 คนก็เลยถือโอกาสคุยกับเขาไปด้วยแต่พอนึกได้ว่าเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปนอนคนเดียวอีกก็ทำให้เสียวสันหลังวาบวาบ ก็ค่อยๆกระมิดกระเมี้ยนฉอเลาะกับแม่บ้านว่าข้างบนห้องพักของผมกว้างมากเกินไปสำหรับตัวผมรู้สึกเหงาเหงาผมอยากนอนกับเด็กๆสนุกดีผมชอบคุยกับคุณแม่บ้านด้วยครับเพราะเกิดโฮมซิกวงเล็บคิดถึงบ้านขึ้นมาเหลือเกินครับ แม่บ้านก็หัวเราะแล้วปลอบด้วยความเมตตาแสดงความเข้าใจผมเป็นอย่างยิ่งว่าโถ คุณพลัดบ้านเมืองมาแสนไกลนี่นะแต่ที่เขาจัดห้องพักให้คุณน่ะใช้เวลาตั้งอาทิตย์เลยนะคุณกลับอยากจะนอนกับเด็กๆเดี๋ยวเขาจะมาว่าฉันจัดให้คุณพักอย่างไม่สมเกียรติได้หรอก ผมก็ยืนยันไปว่าผมไม่คิดถึงเกียรติยศเกียรติศักดิ์อย่างใดหรอกครับปกติผมก็เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเมื่อต้องมาอยู่ห้องพักอันหรูหราเช่นนี้กลับรู้สึกว้าเหวพรุ่งนี้ผมจะอธิบายให้คุณครูใหญ่และท่านผู้อำนวยการฟังเองครับแต่คืนนี้ผมขอนอนกับเด็กนักเรียนตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณมีความประสงค์เช่นนั้นฉันก็ไม่ขัดข้องก็เชิญพักที่ห้องแรก ที่พาไปก็แล้วกัน ผมตาจะปิดอยู่แล้วจึงสมสารไปนอนอย่างสุขารมตรงที่เดิม พอล้มตัวลงนอนผมก็หลับทันทีหลับไปอีกนานเท่าไรก็ไม่รู้ได้แต่มาตกใจตื่นด้วยเสียงระฆังตีดังซ้ำๆคล้ายกับรถดับเพลิงผมลืมตาเกือบจะไม่ขึ้นได้แต่บ่นในลำคอไอ้ ใครทะลึ่งปลุกนาฬิกากันตอนนี้วะนี่มันเพิ่งจะตี 3นี่หว่า น่ากลัวมันจะบ้ากันหมดแล้วนะไอ้พวกนี้ ต่อมาก็ได้ยินเสียงโกลาหลเสียงคนจูงเด็กๆเสียงเรียกเช็คชื่อก็แม่บ้านอีกนั่นแหละครับ มาเขย่าตัวผมแล้วบอกว่าลุกขึ้นเถอะมีสัญญาณไฟไหม้ ผมก็ถามไปอย่างโกรธๆที่นี่เขาซ้อมหนีไฟกันดึกๆดื่นๆอย่างนี้หรือครับ ไม่ใช่ซ้อมหรอกแต่มันได้เกิดขึ้นจริงๆ ผมได้ยินเพียงเท่านั้นก็เผ่นลงจากเตียงแม่บ้านต้องโยนเสื้อคลุมมาให้ผมเพราะผมใส่แต่กางเกงลิงนอนหมุนไปหมุนมาก็ถามแม่บ้านว่าวิทยุของผมอยู่ที่ไหนล่ะครับ ยังจะมาห่วงวิทยุอีกแล้วก็พาเราไปรวมกันที่ห้องหนึ่งเตรียมพร้อมที่จะออกไปข้างนอกได้ทุกเมื่อส่วนผมก็ยืนสลืมสลืออยู่ใกล้กับฮีเตอร์ทันใดนั้นก็มีมือยื่นมาจับผมแล้วก็ทักทายว่า Hello สวัสดีด็อกเตอร์เคอร์ ผู้อำนวยการไงล่ะครับ ขอต้อนรับคุณ ในสถานการณ์ค่อนข้างแปลกๆหน่อยนะครับที่จริงเราเคยพบกันเมื่อ7 ปีมาแล้วครั้งหนึ่งพอรู้สึกตัวว่าใส่เสื้อคลุมมาพบท่านตอนกลางดึกตอนตี 3อย่างนี้ผมก็หัวเราะร่าชวนคุยถามท่านอย่างสนุกสนานท่านเล่าว่า เราเพิ่งนำระบบป้องกันอัคคีภัยมาใช้ใหม่ๆมันเป็นคอมพิวเตอร์ถ้าเพียงแต่มีควันไฟหรืออะไรแปลกปลอมเพียงนิดเดียวมันจะแจ้งเหตุด้วยเสียงสัญญาณ แล้วที่จอภาพก็จะบอกว่าไฟเกิดขึ้นที่ห้องไหนในขณะเดียวกันสัญญาณก็จะแจ้งไปที่กองดับเพลิงด้วยโดยอัตโนมัติคราวนี้มีผู้รายงานว่าเหตุเกิดที่ห้องสมุด เมื่อเข้าไปดูจึงรู้ว่ามีแมงมุมตัวหนึ่งคลานเข้าไปในจอภาพคอมพิวเตอร์มันไวมากแจ้งเหตุการณ์ให้พากันแตกตื่นไปหมดเลยผมฟังแล้วก็ให้โล่งใจระคนไปกับความโมโหในความรู้ดีของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ปลุกผมให้ตื่นกลางดึกกลางดื่นเช่นนี้เมื่อกลับไปนอนจึงตื่นเอาเกือบเที่ยง เมื่อมาพบผู้อำนวยการและคุณครูใหญ่อีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ผมจึงเอาเหตุการณ์ไฟไหม้มาอ้างว่าผมอยากนอนอยู่กับเด็กๆดีกว่าไปอยู่ตามลำพังหลังจากซักถามกันสักพักหนึ่งท่านก็ยอมให้ผมเปลี่ยนมานอนรวมกับเด็กนักเรียนได้ตัวผมมาทราบภายหลังว่าไอ้เสียงเจ้ากรรมที่ทำให้ผมสยองจนขนหัวลุกนั้นก็คือข้างบนนั้นมีทั้งรังนกพิราบนกเค้าแมวนกฮูกและนกกลางคืนต่างๆอีกหลายชนิด ผมไม่เคยและจะไม่ยอมปริปากเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยได้แต่ซ่อนความอับอายความขลาดกลัวไว้แต่เพียงลำพังผมเพิ่งจะมาเผยความจริงนี่แหละ ถ้าไม่เล่าสิบ้างมันก็จะอัดใจตายวงเล็บรู้แล้วก็อย่าซุบซิบบอกใครเชียวนะ คราวนี้ อยู่แต่ที่เมืองฟิลาเดลเฟียไม่ได้ไปไหนเลยคราวหน้าคงจะได้ไปอีกหลายเมืองตอนนี้ไม่ค่อยจะปล่อยไก่มากนักพวกเราจึงไม่ค่อยจะสะใจใช่ไหมล่ะและพบกันใหม่นะครับ